อ่ะ ชิ้นที่เจ็ดนะคะ ชิ้นที่เจ็ดตัวนี้นะคะ ก็คืออันนี้นะคะ จากการวางแผนเนี่ย ชิ้นที่เจ็ดตัวเนี้ย ถ้าจะเอาให้ง่ายเลยนะคะ นักเรียนจะสามารถ revolve ได้นะคะ แต่เป็นการ revolve ที่จะยังไม่ใช้ตัวนี้ จะยังไม่เจาะตัวนี้ อันนี้จะเอามาเจาะที่หลังนะคะ เราจะวาดครึ่งหนึ่งแค่ด้านนี้ก่อนนะคะ แต่ยังไม่ทำเกลียว พอเรา revolve ได้ชิ้นนี้ปุ๊บ เราค่อยจะมา cut extrude แล้วเราค่อยทำเกลียวที่หลัง อันนี้จะถือเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ แต่ถ้าใครไม่ถนัด อยากจะเอ่อ sketch แล้ว extrude ขึ้นมานะคะ แล้วก็ revolve ตัวนี้ แล้วค่อย sketch แล้ว revolve ออกมา อันนี้ก็ก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คืออาจารย์จะสอนวิธีที่ง่ายกว่า ที่ที่ง่ายที่สุดเนาะะทีนี้ก็เปิด part ขึ้นมาค่ะ จากแบบเนี่ยจะเห็นว่าชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยยาว สี่สิบเอ็ด เนาะก็เริ่มวาดเลยค่ะ อาจารย์จะใช้ front plane นะคะ แล้วก็วาดเส้น center line ขึ้นมาเป็นจุดอ้างอิง
ไม่เท่าไหร่
หลังจากนั้นเราก็เริ่มวาดเลยค่ะ เริ่มวาดในลักษณะนี้
เยอะเลย
เราสามารถกด A ได้นะคะ มันก็จะเป็น
ก็อันนี้
ส่วนวงกลมแบบนี้
ค่าเท่าไหร่
ลากลงมาหนึ่งครั้งแล้วกด A ปึ๊บ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นพอได้โครงสร้างปุ๊บ เราก็เริ่มที่จะใส่ขนาดค่ะ แต่ขนาดเนี่ย
เนี่ยสักสามห้า
มันคือสิบหก ถูกต้องไหมคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะวาดแค่ครึ่งเดียว ดังนั้น
ใช่ไอ้ใส่สามห้า
ได ดังนั้น diameter นะคะ ตรงนี้จาก สิบหก เนี่ย ก็จะเหลือแค่ แปด เราก็ใส่ตรงนี้เป็น แปด ค่ะ
อ่า
ส่วนเรื่องของความยาวนะคะ ไม่ต้องหารครึ่ง เพราะว่าตัวที่หารครึ่งมีแค่แกน แกน y เนอะ ถ้าเป็นแกน x อย่างเงี้ย ไม่ต้องหารครึ่ง เราก็ใส่ หก เหมือนเดิม
อืม
ตรงนี้เป็น อาร์ สอง เอ่อ diameter สอง ดังนั้น R รัศมีนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง เพราะว่าถ้าย้ายกลับไปมันก็จะคือรัศมี หนึ่ง เนาะ
อ่า
อันนี้ สิบหก ค่ะ ตัว สิบหก ตัวนี้นะคะ diameter ตรงนี้คือ สิบสอง สิบสอง ครึ่งหนึ่งก็คือ หก นะคะ ถ้าใครขี้เกียจคิดก็เป็น สิบสอง หาร หก แบบนี้นะคะ
เนี่ย
อืม สิบสองหารหกเลย เอ้ย สิบ สิบสองหารสองนะคะ
ห้าสองห้า
ก็จะคือหกเนาะ
ไม่ไหวสัก
อันนี้คือถ้าสมมติว่าชิ้นงานเรามันเกิด
ห้าสองห้า ห้าสองห้าเพราะมันเจ็บ
เบี้ยวแบบนี้นะคะ เราก็สามารถปรับออกมาได้นะ เพราะว่ามันยังไม่ได้โดน fix นะคะ อ่า อันนี้ก็คือ อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิม diameter สอง ส่วนอันนี้และอันนี้นะคะ diameter มันคือ เอ็ม สิบ เนาะ เราก็ใส่ สิบ โอเค อันนี้คือมัน สิบ ให้เราแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือ ตรงนี้ ความยาวทั้งหมดคือ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ เลือก revolve ค่ะ มันจะถามว่าเราต้องการทำให้มันเป็นรูปิดหรือเปล่านะคะ เราก็กดตกลงค่ะ
ห้าสองมั้ง
จะได้ทรงนี้
ผมว่าต้องมา
ถ้าใครนะคะ contour ตัวเองมันไม่ขึ้นเป็นรูปแบบนี้นะคะ เราให้เรามากดเนื้อตรงนี้เนาะ มันก็จะ revolve ให้เรานะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ Axis of Revolution เราให้เราเลือกเส้นแกนอ้างอิงตรงนี้เนาะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราถ้าเราลากขึ้นมาแล้วหนึ่งเส้นเนี่ย มันจะเลือกให้เราเลย อ่า ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มนะคะ ก็คือการ ตัดตรงนี้ ถูกต้องไหม แล้วก็มีเกลียวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำเกลียวเนี่ย เราต้อง chamfer ก่อนนะคะ เราลองเลือก chamfer ก่อน ใส่สักหนึ่งก็ได้นะคะ หนึ่งก็ได้ ให้เป็นลักษณะ chamfer สวยๆ
ไม่ทันคุย
อืม เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดห้า ดีกว่า
อะไรวะอันนี้ยัง
หลังจากนั้นวิธีการ
เนี่ย
หลังจากนั้นวิธีการทำเกลียวนะคะ ก็คือใช้ทีทนะคะ ตัวนี้ใช้ทีท แล้วเราก็เลือกจุดเริ่มต้นนะคะ ให้เราเลือกจุดตรงนี้เนาะ เพราะปลายสุดเกลียวเนี่ยมันควร มันควรจะสวยเนาะ ถ้าสมมติว่า อ่า เดี๋ยวให้ดู ถ้าสมมติว่าคุณไปเลือกตรงนี้ยังไม่ต้องทำตามนะคะ ถ้าคุณไปเลือกตรงนี้นะคะ เลือกทีท เอา สิบห้า เอ็ม สิบ เป็นเมจิกตาร์ฟ แล้วเลือกเป็น เอ็ม สิบ คูณหนึ่ง เอ็ม สิบ คูณหนึ่ง อ๋ออันนี้ก็เป็นเมจิกไดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเพลาเนาะ เห็นไหมว่าปลายเกลียวเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่สวยเนาะ และอีกอย่างเราควรจะที่เวลาเราจะใส่หรือเข้าไปสวมเนี่ย มันควรจะเป็นเกลียวที่มันมันใส่ลงไปได้แล้วมาหยุด stop ที่ตรงนี้แทนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการเลือกการเริ่มต้นที่ผิดเนาะ ให้เราไปเลือกอีกด้านหนึ่งนะคะ เราควรเริ่มต้นที่ด้านนี้ อ่า เดี๋ยวงง ไม่เป็นไร เดี๋ยวลบใหม่นะคะ ทำให้ดูใหม่ เอ่อ โฮวิสานะคะ เข้าทีค่ะ แล้วเราก็เลือกจุดเริ่มต้นตรงนี้ ตรงเนี้ย สิบห้า เราอาจจะให้มันเลยไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงมันต้องสิ้นสุดที่เกลียวอยู่แล้วนะคะ ลักษณะเกลียวก็จะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะมาหยุดเกลียวที่ปลายนี้แทนนะคะ อืม มีอะไรอีกที่ต้องทำเพิ่มก็คือส่วนของตรงนี้ ถูกต้องไหมนะคะ สอง แล้วก็เลือกเพนเลยค่ะ ถ้าเราจะไปสเก็ตที่ผิวโค้งอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราสเก็ตยากขึ้นนะคะ ดังนั้นวิธีการสเก็ตที่ง่ายที่สุดให้เราเลือก plane ใหม่เลยค่ะ เป็น plane ที่อยู่ตรงกลางเนาะ จะ front หรือจะ top ก็ได้ มันอยู่ตรงกลางเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ right plane นะคะ อันนี้ก็อยู่ตรงที่ว่าตอนเราเลือก plane ตอนแรกอะเราเลือกอันไหนเนาะ ถ้าคน ถ้าบางคนนะคะ ไม่ได้เลือกเหมือนครู ก็อาจจะต้องดูเอานะคะ ว่า plane ไหนที่มันอยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาค่ะ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ จะต้องลึก สอง กว้างสองยาวสองนะคะ แล้วก็บอกไปเลย ตั้งแต่จุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ยคือสอง แล้วก็อันนี้คือสอง อืม ก็จะได้หน้านี้นะคะ แล้วก็ extrude cut เลยค่ะ อืม แต่ extrude cut ตรงนี้เนาะ มันจะไปแค่ทิศทางเดียว เพราะเราวาดตรงกลางนะคะ ให้เรามาติ๊กตรง direction สอง ตรงนี้นะคะ มันจะผ่าอีก ก็จะได้ทรงนี้ มีรายละเอียดอื่นอีกไหมนะคะ เรา chamfer ไปแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นวงไปแล้วไปแล้ว chamfer นิดนึงใส่เกลียว โอเค ชิ้นงานนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ให้เราไป save นะคะ ก็เลือกที่ save เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ part name นะคะ ชื่อว่า bolt นะคะ ตัวนี้ นี่คือ ชื่อของชิ้นงานชิ้นนี้ออก ชื่อของชิ้นงานชิ้นนี้ค่ะ bolt เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ของชิ้นที่เจ็ด
มันก็ไล่มันก็